สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Do Our Best วันนี้จะมานำเสนอความคืบหน้าของกระบวนการทำงานร้าน Calico Cat Hotel ค่ะ ซึ่งในตอนนี้ทางร้านได้ใช้แบบฟอร์มกรอกประวัติและเก็บข้อมูลในระบบ AppSheet มีการให้บัตรประจำตัวแมว ซึ่งหลังจากรับลูกค้าทุกครั้งจะมีการทำสัญญารับฝากทรัพย์ค่ะ เชิญรับชมสถานการณ์จำลองได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าทำอะไรคะวันนี้
อ่ากรอกน้องแมวค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะเออห้องห้องพักของเราจะมีสามขนาดแบบนี้เลยนะคะลูกค้าอันนี้คือค่าบริการค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเงื่อนไขการเข้าพักค่ะลูกค้า
คุณว่าเราจะใช้ห้องไหนดีนะรอบนี้
เอาเอาเอาห้องกลางไหมอ่ะ
ห้องกลางเหรอคุณห้องกลางก็ได้นะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กำหนดนะว่าต้องเป็นหนึ่งหรือกี่ตัว
โอเคเอาห้องกลางค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้ากรอกประวัติน้องแมวหน่อยนะคะ
ได้ค่ะอืม
เดี๋ยวขอเช็คสมุดวัคซีนด้วยนะคะลูกค้า
ได้ครับนี่ครับ
ขอบคุณค่ะน้องชื่อน้องจีนี่นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณทาราใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะวัคซีนรวมครบแล้วก็พิษสุนัขบ้าครบนะคะ
ครับ
เดี๋ยวทางเราเป็นคนกรอกข้อมูลในส่วนนี้ให้เองค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็รบกวนลูกค้าอีกนิดนึงนะคะก็คือในส่วนนี้ค่ะจะเป็นสัญญารับฝากน้องแมวค่ะก็คือเดี๋ยวขอเช็คคร่าวๆก่อนนะคะเบื้องต้นนะคะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาลูกค้าได้พาน้องแมวไปสถานที่พวกนี้ไหมคะ
เออไม่ได้พาไปค่ะ
คือที่ไหนบ้างครับ
เนี่ยค่ะ
ไม่ได้พาไปค่ะ
ไม่ได้พา
โอเคค่ะแล้วก็ลูกค้าได้ไปสัมผัสกับแมวตัวอื่นไหมคะ
อืมไม่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็รบกวนลูกค้าดูสัญญาแล้วก็เออเซ็นด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบัตรประจำตัวน้องแมวนะคะลูกค้า
ครับ
ก็คือให้ลูกค้านำมาทุกครั้งที่เข้ามามาใช้บริการนะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าเออเข้าพักกี่วันคะ
ดู
สามวันค่ะ
โอเคค่ะอันนี้บัตรน้องจีนี่นะคะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาเข้าน้องเข้าห้องพักเลยค่ะ
ทางคณะผู้จัดทำได้จัดทำเพิ่มเติมในส่วนของการตลาดนะคะ เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยใช้ Benchmarking ในการวิเคราะห์ประสบการณ์การปฏิบัติที่ดีที่สุดของคู่แข่งนะคะ มาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติของทางร้านเราค่ะ แล้วก็หาแนวทางปรับปรุงการปฏิบัติของเราให้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งใช้ในส่วนผสมทางการตลาด เจ็ด พี แล้วก็ เอส ที พี ในการวางแผนในส่วนของการดำเนินงานของร้านค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนนี้จะเป็นการบันทึกรายการรับฝากแมว ประวัติแมว และข้อมูลลูกค้าลงในฐานข้อมูล AppSheet ซึ่งถ้าหากลูกค้ามาใช้บริการในครั้งที่ สอง จะไม่ต้องบันทึกข้อมูลในส่วนของประวัติแมวและฐานข้อมูลลูกค้านะครับ